สวัสดีครับสำหรับรายการชีพจรไทยลีกเด้อนะครับ เกมนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูการแถลงข่าวนะครับ การแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีกคู่นี้ครับฟรอนตาเล่ครับเปิดบ้านเจอกับบีจีปทุมนะครับทีมจากไทยลีกกันนะครับ ทางพิธีกรนะครับก็ได้สอบถามนะครับทางเจชนาธิปว่า คุณเจครับคุณรู้สึกยังไงกับเกมนี้ที่คุณกลับมาเจอฟรอนตาเล่ทีมเก่าครับ ส่วนเจชนาธิปก็ได้ตอบว่า ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ผมจะได้กลับมาเจอทั้งโค้ชแล้วก็เพื่อนๆนักเตะทุกคนนะครับที่ทีมเก่า ผมคิดว่าเป็นวาสนาแล้วกันครับที่เราได้เจอกลับมาเจอกันในเกมนี้นะครับ ส่วนผมเองนะครับเป็นคนเดียวที่รู้ทั้งเรื่องโค้ชเรื่องนักเตะแล้วก็สไตล์การเล่นของฟรอนตาเล่ครับผมก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ฝากแฟนๆบีจีปทุมครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ผลงานวันนี้จะเป็นยังไงเราจะพากันทำให้เต็มที่เพื่อผลงานที่ดีของทีมนะครับ สำหรับชีพจร BG ปทุมใน AFC Champions League นี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่า 2 เกมที่ผ่านมา BG ปทุมนี้ยังหาคำว่าชนะไม่เจอครับ แพ้ทีมจากเกาหลีแล้วก็เปิดบ้านแพ้ทีมยะโฮจากมาเลเซียไปนะครับ ส่วนแฟนๆนะครับชาว BG ปทุมนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทีมจากไทยเยอะๆนะครับ ส่วน BG ปทุมก็ ผมว่าผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับ ส่วนจะได้เข้ารอบต่อไปใน AFC Champions League ไหมนั่นนะครับมันไม่ใช่สาระสำคัญครับสาระสำคัญคือทุกนัดที่เหลือ BG ปทุมต้องทำผลงานให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อแฟนๆฟุตบอลนะครับ BG ปทุมนะ EP นี้ขอจบรายงานคุณผู้ชมนะครับสำหรับรายการชีพจรไทยลีกไว้เพียงเท่านี้ครับ เราไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้เริ่มลาคุณผู้ชมไปก่อนเด้อนะครับ สวัสดีครับ